เช้านี้เราอยู่ที่บ้านเพื่อนรีสอร์ทอัมพวานะครับ
เป็น
กำลังทานมื้อเช้ากันนะครับ เป็นข้าวต้มร้อนๆ มีน้ำส้มให้ด้วยครับ
เปิดฝาถ้วยใหญ่
ขอบอกอร่อยมาก
ก็รู้ก็เห็นตัวอยู่
เนี่ยที่เตาไฟฟ้า โกไว้ก็เลยเป็นหม้อเลย
ต้องไหว
หนังสือ
ข้าวเยอะข้าวเยอะ
ไม่มีใครเหรอ
ไม่
ไม่มี
มีไข่ไหมว่าหมูยังไม่มีอยู่ โจ๊กไม่มีไข่
ไข่แล้วบวกอีก10 บาท
เนาะ ไม่มี
เปล่า
ทำยาก อะไรนะที่เขาพูด
ใช่ไหม
ประโยคเนี่ยอะไรนะ
อ๋อมันใหม่ๆก็ข้าวลำบากก็ยากนี่แหละ
อืม
ไหนเขายากหน่อย
เข้ายากหน่อย ของใหม่ๆยากหน่อย
อืม
เขาไปเข้าไอ้นั่นแหละถ้วยอะไรเขา
อืม
ค่อยเปิดยาก
อืม ฝามันเปิดไม่ได้ไอ้ปิดไม่ได้
ไม่ใส่
แต่เราไม่ใส่
นี่อ่ะน้ำตาล
แล้วตุ้มใส่ไหมน้ำตาล
นิดเดียว
ใส่เองเถอะเราไม่ต้องนั่นเองแล้วเราใส่กับโกโก้นะ
อืม
นู่นเขาไม่มีช้อนนะเอา ส้อม หามาเปิดไงไม่รู้
กดลงไป ถามนี่ก็มีนมข้นเปล่า
ใช้ส้อมแดนเหรอ
ต้องถามนี่ก็มีนมข้นเปล่านมสดด้วย
ชอบ
มีเซเว่น
พี่ไม่บอกผมจะได้ พี่เบี้ยวอย่างนี้นะพี่สั่งเซเว่นไปเลยดีกว่า75 บาท มันใช่ฝาเหรอ ช้อนหนึ่ง
มีช้อน
ช้อนหนึ่งประตุ้มเนี่ยอย่างเงี้ยไม่กินเนี่ยมันจะละมุนเลย เออ
แล้วใส่ไปเถอะ
เราเอา
ลองดู
มันไม่เอาเหรอ
เอาก็ได้เอา
เอามา
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เอาสักหน่อยแล้วไม่ใช่
โอ้ยแค่นี้แหละเอาเท่านั้น
เอาหมดทุกคนเลย
เรา
น้ำตาลเนี่ย ของเรากด
มีตามเสาเลย
ตามเสา
ตามเสาเลยแต่ว่ามันจะเป็นเสาเว้นเสาเลย คือ
ไม่มีทุกเสา
ไม่มีทุกเสาบางทีก็เสาเว้นสองเสา
แต่ ที่นู่นมีทุกจันทร์ เสาร์อาทิตย์หยุด
<laughs> เรามีทุกเสาร์แต่เสาร์เว้นเสาร์นะเสาร์ทุกเสาร์นะไม่ใช่ว่ามีทุกเสาร์ ละมุนละมุน ตุ้มก็ใส่น้ำตาลหน่อยนะกินไม่ได้แต่นี่มันก็ไม่ขมนะ ถึงไม่ใส่ก็ไม่ขม
มันไม่ขมหรอก
แต่ไม่อร่อย ต้องใส่น้ำตาลใช่ไหม เนี่ยมันก็แล้วก็ต้องเติมน้ำตาลอยู่ดี ไม่กินน้ำตาลเพิ่ม
เติมนิดเดียว
เผลอไปเติมนมใส่ยังไง
อืม ที่บ้านไม่มีหรอกนมถ้าน้ำตาล
นี่
ถ้ามีอ่ะถ้ามีเนี่ยก็
น่ะมี
เออ
เติม
ที่ไม่กินเพราะว่าไม่มีแล้วต้องไปซื้อเออถ้ามีก็กิน
อืม
มีน้ำนมมีทุกวันอ่ะ
เบรกฟาสต์
โอ้
อะไร
กินตอนไหนวะ
กินเมื่อกี้นี่ไง
กินเมื่อกี้เนี่ย
เหรออะไรวะไม่ทันได้มองดูจะต่อซะหน่อย
นั่งคุยกันอยู่
มีไหมเนี่ย น้ำส้มมีแต่น้ำแดง ต้องรอก่อนรอลา
น้ำแดง